โอ้โหก็เตรียมตัวเข้าสู่ในพาร์ทด่านของแม่ทา hmm. มอีกทีนึงแต่โอ้โ oh, หนี่บุกมาถึงบ้านเลยนะ hmm. ก็กะเหมือนกะจะมาคุยมาเคลียแหละ แต่ก็คือเหมือนแบบว่ามาด้วยตัวเองเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ทาทำเนี่ยคือมป็นคนผู้หญิงไงแล้วแรกตอนนี้เขาบอกเราแรกคิดว่าแบบเล่นแค่เล่นๆแต่ตอนนี้มันกลายเป็นจริงจังแล้วพอจริงจังปุ๊บมันกลายเป็นสร้างปัญหาใช่แล้วเขาก็บอกว่าฉันทำแบบนี้ก็คือเพื่อแกนะแต่สุดท้ายแล้วทาก็เไม่ได้เพื่อผมหรอกเพื่อธุรกิจแม่ใช่ซึ่งเราก็บอกว่าเออมันก็จริงอ่ะก็ตามนั้นพอเขามองว่าแบบกฏยาเนี่ยที่ทำให้แบบว่าทาแบบ พอเปลี่ยนไปแล้วเหมือนแบบกระทบว่าเขาใั่แผนแที่วางไว้ของเขามันเสียไปหมดเลยแต่จริงๆล้วชีวิตลูกก็คือชีวิตลูกนะจริงเราจะไปกําหนดชีวิตลูกขนาดนั้นก็ไม่ได้หรอกเนาะก็น่าสงสัรคือจริงๆไามนี่คือต้อสงสสยจริงๆ แต่ก็เป็นส่วนในภาคต่อไปครับซึ่งก็ต้องไปรอดู EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่พีนี้คือแบบโอ้โหสนุกคือมันมันเปิดประเด็นดราม่าเรื่อง F4 แตกกันใช่แล้วก็คือเคลียร์จบแบบรวดเร็วไทย EP ใช่ซึ่งเราอ่ะชอบมากในซีนที่เขาแบบเขาต่อยกันรู้สึกว่า เออมันก็อย่างนี้แหละเพราะคือด้วยความเป็นทาวบะจะไปคุยดีๆมันคุยไม่ได้มันต้องมีตัวกระตุ้นใช้กําลังเรียกสติแล้วคือเรนนี่คือแบบฉลาดมากรู้ว่าจะต้องพูดแบบนี้เพราะตอนนั้นเขาเริ่มรู้แล้วตั้งแต่ตอนที่แบบว่าไปเที่ยวห้างเนาะแล้วก็ยาก็พูดลั่นห้างเลยแบบปกป้องทาวแล้วก็พูดว่าทาวเป็นแฟนอย่ามาดูถูกแฟนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพาร์ทที่ทุกคนเ ทั้งตัวคานิงเองแล้วก็ของตัวของกอย่าได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเทสลาใช่ว่าอีเทสลาเป็นคนไหนกูชอบชอบจริงพี่เอ่อพี่กวินเข้ามาเคลียร์ตอนแรกเราก็เราก็คิดเอ๊ะซื้อกระเป๋าให้แบบผู้หญิงคนนั้เปล่าปาดปาผู้หญิงไปเฮ่อก็คือสะใจทังตัวเทสลาและท้งผู้หญิงที่มาเพราะเราอผู้หญิงคนนั้นก็คือไม่ได้แบบเออมาดีเท่าไหร่อ่ะเหมือนเราชอบคมที่แบบอ่ะโอเคพอมา บอกว่าให้เลือกกระเป๋าให้หน่อย <S <S เออมัน <brilliant. S 1> จะซื้อให้เสร็จแล้วปุ๊บพอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้อ่ะ <S <S 1> <S 1> เห็นแก่เงินเหมือนกันอ่ะ ก็ไม่ให้สิก็ไม่ให้คณิงแทนขอบคุณนะขอบคุณนงคู่ที่ช่วยเล็กกระเป๋าให้แฟนของผมสจใจจบสจใจมากและอิเทล่าคือโดนแฉหมดเลยกลางข้างจนแบบว่าตัวกอย่ารู้ความจริงนะเคยต้องแบบมาพูดปกป้องทางเราเรนก็เคยได้ยินทั้งหมดก็เลยรับรู้แล้วว่าเออยังไงเราคือยังไงกอย่าก็รักทามแหละเพราะขนาดมาเที่ยวตลอดก็พูดถึงแต่ทามเขาเลยมีความสุขแล้วเวลาเขาพูดถึงทามเราให้ฟังเลยไอช็อตที่แบบว่าเหมือนมือถือเขาจะตกแล้วแบบ ที่มองหน้ากับตัวของเรน่ะแล้วมันเหมือนแบบเหมือนใกล้จะจูบกันแต่มันคือความจิตข้างในสำนึกขออนุาว่าแบบมันอยู่ก้นหัวใจก้นหัวใจก็คือทามแล้วภาพของทามมันแวบเ้าชอบเพราะว่าเป็นอันนี้เป็นรงพิราบไงแต่มันสื่อให้เห็นว่าตอนนั้นทามอยู่กับ น้องแก้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบถึงก็เลยตอนนั้นมันตอนนั้นเลนก็เข้าใจแล้วว่าเออยังไงในใจกอย่าตอนนี้ก็คงมีแค่ทำแหละแล้วยิ่งมาได้ยินประโยคที่แบบกอย่าพูดกระทั่งอีกก็เลยโอเคชัวร์แล้วแต่ว่าคันจะพูดให้ทามันเข้าใจง่ายๆมันก็คงจะยากเพราะว่าได้นิสัยของทามก็เป็นคนแบบว่าดื้อรั้นในหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีการปั่นโยมโอโหโยมโอโหเออให้ทามพูดความจริงออกมาว่ารู้สึกยังไรกับกอย่าสุดท้ายก็ได้ผลแม้ต้องเรียกแลกด้วยเลือด เสียเลื่องการเสียเลื่องไปนิน้อยของทั้งกลุ่มว่แบบว่าเลแบบว่าเลทเหตเลยอ่ะใช่ตอนลุมแบบว่าทุกคนสมักสมบอมอ่ะแต่เรารู้สึกกันมันดีนะเออดีแล้วได้บอกว่ามันจะได้รู้สึกว่าเคลียร์กันมากยิ่งขึ้นเขารู้สึกว่าคือกลุ่มเนี้ยต้องต้องท้าความในอีพีแรกๆคือกลุ่มเนี้ยจะชอบใช้คำรุนแรงกับเหมือนกับสั่งให้คนอื่นใช้คำรุนแรงกับคนอื่นแต่ครั้งนี้กับกายมาใช้คำรุนแรงกับกลุ่มตัวเองเพื่อให้มันเคลียร์ปัญหาให้ได้ไงซึ่งเขาเคลียร์ออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้น แต่เบสซีนของอีพี P. นี้ฉันให้ภาษาคาราโอเกะที่กอย่าพูดฉันรู้สึกว่ามันคิดและดีแหละคือภาพดีทวีสูช<อ>ใช่เรารู้สึกว่าสีนี้แบ,บบว่าเออมันเป็นโจ๊กที่ใส่เข้ามาแล้วเออมันตลกจริงแวมันก็เออแล้วมันก็ดูแบบ <ๆ S 1> ว,ว่าเออมีไอเดียอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนต้องการให้คนต่อยาบว่าอ่ะกอย่าพูดว่าอะไรบ้างจะได้ไม่ลืมเพราะอันนั้นแค่พูดอาจจะจําไม่ได้แต่อันนี้มีทั้งซับ อ่าซับไทยและซับอ,อินภาษาของเกะให้ <c oughs> ขึ้นด้วยว่าพ<ร>ูดบ้าอะไรก็จะได้เป็นการเย็น,ยนไปเลยซึ่งอันนี้ดีชอบชอบจริงๆเราแบบเราขอชื่นชมการสแสดงของน้องเรนนี้ออ้ยน้องดิวเอ่อน้องดิวน้องเรน,เน,เนรับบทเป็นเรนเอเอน้องดิวในพีนี้เลยแบบเรื่องของการพูดตั้งแต่พูดปัน่นแล้วการใช้สายตาที่แบบยั่วยุให้ํามโมโหเออมันเห็นพัฒนาการดีๆน้องเล่นดีมากโอ้คือแบบน้องเอาแบบเหมือนปล่อยของปล่อยของมาตอ่ช่วงนี้แบบของจริงแล้วว่าแบบแสดงได้แบบ โคตรดีคือเราแบบรู้รู้สึกเลยแบบว่าสายตาที่เขาแบบส่งกันคือมันแบบรับรู้ได้เลยวแบบ๊ยชันกําลังปัน่นแล้วตัวทามก็แบบยิงโมโหโมโหเออน,นี่นี่รวมเหมือนตอนซีนที่น้องใบรับบทถามเลยเนาะที่แบบว่ามันมันกําลังกําลังมาบอกบอกกับตัวเลนว่าแบบ กูเวาแล้วผู้หญิงคนนี้กูให้มึงแต่ในแววตามันมีความช่ความเศร้ามันน้ำตาคลอว่าแบบสิ่งที่พูดไปมันแบบส่วนทางกับความคิดอะไรเียเหมือนเหมือนฝืนจะพูดคํานั้นออกไปแต่ว่าในใจตัวเองจริงๆคือเปล่าคือกูรักเขากูอยากได้เขากลับมานี่แหละแบบถูกการแสดงคือแบบแล้วอย่างตัวน้องนานนี้อีพีนี้ก็เป็นตัวช่วยเดอะแบกเดอะแบกสงสารสงสารมากสงสารจริงอยาจะเสีย iPad ไปอีก พ <laughs> อโอเอแต่คือว่าตัวเอ็มเจนี่เขาเป็นตัวที่แบบว่ารักเพื่อนจริงะ<ช>คือพยายามจะให้อฟมันประคับปรคองอยู่<ช>ได้่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเออน,น่ารัก,รกเออแล้วแบบตอนสายที่เขาแบบมาปึ๊บแบบโอ้ยมไม่ไหวแล้วแบบว่าพี่ปพไปหนีก็พอมพวกมึงนั่นแหละเช่่อยด้วยเลยละกันนะแล้วก็ได้เห็นโอ้โหเคมีเกวินและคณิ้งใช่มโคตรน่ารักน่ารักน่ารักโดย๋อต้องคือน้องพีมอ่ะสวยพี่น้องพีมสวยมากจริงร่งนที่มาอยู่ในห้างคือแบบสวยมากและน้องวิน น่ารักกับกะตุยน่ารักมากตอนที่แบบว่านั่งแบบปอบกันกับคนิงเนาะคือมันแบบน่ารักจริงๆอ่ะแต่นั่นแหละในความปอบก็คือเกาวินกับลงจะโดนตกลุมมรางแล้วเขาจะชอบกับผู้หญิงคนนี้ตผู้หญิงที่เราบอกคือเหมือนปกติแล้วเขาจะเป็นคนแบบทิ้งผู้หญิงมาตลอดใช่ปะพอมาได้เห็นในมุมมองของผู้หญิงที่ถูกทิ้งไปเพราะว่าจะมีความเห็นภาพว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วผู้หญิงเหล่านี้เขาน่าสงสารมากเลยนะแล้วสิ่งที่เราเคยทํามามันอาจจะแบบไม่ดีไหม พอมาเจอคนนี้แล้วอทําให้ความคิดเราเปลี่ยนหรือเปล่าอันเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่แล้วแบ่น้องสนใจแล้วแบบน้องวินเล่นออกมาได้น่ารักมากมากตอนที่แย่งโทรศัพท์ตอนที่ตีกถ่ายก็รู้สึกว่าแบบเขาเหมาะกับบทนี้มากเลยยิ่งช่วงแบบแบบพาไปเอาคืนเนาะกับเทสไลี่ย์รู้สึกว่าแบบเอิมน้องวินแบบเล่นแบบโฟมากเลยโฟแล้วมันแบบมันสายสายแกกใจอีชอยนักสากแจกใจคนดูจริงๆแบบเออสนุกก็เป็นอีพี ต้องบอกว่าเป็นอีพีที่แบบสนุกครบรถแล้วก็ประเด็นดราม่าของเพื่อนก็คือจบแค่ตรงนี้แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งซีนที่น้องไบระเบิดอารมณ์ใส่น้องอะไรนะน้องตูในห้องเรียนตอนที่เห็นเลนกอดกับกอย่าอะไรอย่างเงี้ยน้องไบเล่นดีมากจริงเข้าถึงอารมณ์แบบ โกรธแบบโมโหแบบฟิวขาด่ะเราประหนึ่งว่าเราเป็นกอย่าแบบตกใจจังหวะที่เขาคว้ากอีเราเราเจดพวกเราอยู่เนี้ยแต่ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคว้าฝ้าใส่กอย่าไว้แต่แบบอเขาไป็ยังแบบว่าไม่ทำกอย่าสุดท้ายก็เกิดกระต่อยไงคือได้ความที่ไม่ได้มีคนได้คือชักทําไม่ลงทาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลัวกลัวเหมือนกันแต่ก็ต้่งเล่นมากเล่นดี เล่นดีจริงๆใช่ใชอ๋อแล้วก,แวก็แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งซีนไหนแล้วเป็นซีนปิดท้ายของ EP นี้ก็คือซีนที่ตัวทามได้พูดในสิ่งที่รู้สึกกับกอย่าที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลง ทําให้เขาแบบว่าเหมือนแต่ก่อนเคยคิดแบบนี้ว่าตัวเองต้องแบบวางอํานาจอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้แบบว่าคุมอํานาจให้ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแบบใช้ความรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังเมื่อได้เจอกอย่าเนี่ยก็เปลี่ยนไปเขาก็เปลี่ยนไปแล้วก็มาเป็นที่มาของการปิดสเตเดียมเรียบร้อยด้วย การพ่นสีไปแล้วก็ทำเข่าทำเข่าแล้วก็แล้วก็ใบแดงจะไม่มีต่อไปใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความรุนแรงเลยที่อนนี้เหมือนเขาพูดกับกับกอย่าเนาะแต่แบบว่าเหมือนไม่ได้แบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อคนในโรงเรียนก็ยังคงแบบคิดว่ามีอยู่ก็ทําตัวแบบนี้ไปอยู่แต่เป็นการสัญญากับกอย่ามากกว่าว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงแล้วเออประมาณนั้นก็โหนี่เป็นเป็นการปิดตานานสเตเดียมเรียบร้อยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็ปิดไปนะครับผมแล้วก็เตรียมเข้าสู่ในพัหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องที่เข้มข้นที่สุดก็โดยเรื่อง มแ่อาปไว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับอาเรชั่นกับซีรีส์เรื่อง F4 Thailand ใน EP ที่7นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้แทงไอปอนทีวีใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันทีเดี่วกับอาลีชั่นใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ